JustRide IT สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับเจ้า Suzuki V-Strom หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ XT ซึ่งในคลิปนี้เราจะพามันไปขับขี่แบบชิลๆ กินลมชมวิวกันครับ V-Strom หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ XT ซึ่งมีฉายาทางการตลาดว่าเป็น The Master of Adventure ฟังดูแล้วอาจจะเน้นไปที่ทางแบบออฟโรด แต่เมื่อนำมาใช้ในโหมดท่องเที่ยวแบบปกติ แบบ on road ความสามารถก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เครื่องยนต์ สอง สูบแบบ V-Twin ขนาด หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ซีซี พร้อมพละกำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที เท่านี้ก็ทำให้การขับขี่หรือจังหวะเร่งแซงต่างๆ ทำได้อย่างง่ายดายครับ นอกจากเครื่องยนต์บล็อกนี้จะให้พละกำลังที่เพิ่มมากขึ้น ก็มีฟังก์ชันอื่นๆมาอย่างล้นเหลือ ไม่ว่าจะเป็น Motion Brake System Hill Hold Control System และ Slope Dependent Control System ซึ่งทำงานร่วมกันกับกล่อง ไอ เอ็ม ยู แบบ สาม แกนหลัก หก ทิศทาง Traction Control สาม โหมดที่ควบคุมโหมดต่างๆได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคันให้ความสว่างไสวชัดเจนทั้งในตอนกลางวันและกลางคืน มาถึงการใช้งานที่เน้นวิ่งทางดำกันบ้างครับ นับตั้งแต่ V-Strom รุ่นแรก balance และค่า ground clearance ของ V-Strom นั้นถูกยกย่องว่าเป็นรถที่มีสมดุลที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอด ซึ่งในเจ้าตัว V-Strom หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ XT นี้ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ารุ่นพี่ แถมยังทำได้ดีกว่าเดิมแบบสัมผัสได้อย่างชัดเจน การเข้าโค้งและการควบคุมทำได้เฉียบคม สวนทางกับรูปร่างที่ดูใหญ่โต ระบบเบรกที่ให้มาก็ถือว่าเพียงพอที่จะชะลอความเร็วได้อย่างทันท่วงที Cruise Control ที่สามารถเปิดใช้งานได้ตั้งแต่ความเร็วที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใต้เงื่อนไขต้องเป็นเกียร์สี่ขึ้นไปเท่านั้น กลับมาที่จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้น ซึ่งมีความสอดคล้องกันอย่างชัดเจน นั่นก็คือเรื่องของช่วงล่าง การทำงานของช่วงล่างทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำออกมาได้อย่างดี แต่หากค่ามาตรฐานเดิมที่ตั้งจากโรงงานยังไม่เพียงพอสำหรับคุณ ก็สามารถปรับตั้งค่าเองต่างๆได้อย่างง่ายดายเช่นกัน โดยรวมๆ ก็นับว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจในขนาดพิกัด ซี ซี ที่มีพละกำลังเหลือเฟือในการใช้งานครับ ในส่วนของราคา ราคาจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มีสีให้เลือกทั้งหมด สาม สีได้แก่ สีดำ สีเหลือง และสีขาวแดง หากท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของ หรืออยากทดลองขับขี่ สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูม Suzuki Big Bike และตัวแทนจำหน่ายของ SuzukiMotorcycle Corporation ทั่วประเทศครับ สำหรับคลิปรีวิวชิวๆในครั้งนี้ JustRide IT สวัสดีครับ